สวัสดีค่ะ เอศิรานีชัมบุตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอออนจิลาสารครค่ะ
ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ หลายจังหวัดเกิดน้ำท่วม มีลมพายุพัดทำให้ทรัพย์สินและบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะคะ สหกรณ์เราได้มีสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติด้วยนะคะน้องไอซ์ค่ะ มีสมาชิกสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับการขอรับสวัสดิการในครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะพี่เอ๋อย่างคำถามแรกที่ไอได้ยินบ่อยๆเลยนะคะก็คือผู้ใดบ้างที่จะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือนี้ไอขอบอกเลยนะคะว่าสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ได้รับยกเว้นสมาชิกสมทบนะคะ โดยการให้ความช่วยเหลือนี้นะคะสหกรณ์จะให้สิทธิสมาชิกท่านละ1ครั้งต่อปีและถ้าสมาชิกที่เป็นคู่สมรสกันแม้จะอาศัยอยู่ในบ้านคนละหลังสหกรณ์ก็จะให้ความช่วยเหลือเพียง1หลังในส่วนของประเด็นการจ่ายเงินช่วยเหลือสวัสดิการสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติมี2กรณีดังนี้ค่ะกรณีที่1เป็นกรณีที่สมาชิกหรือคู่สมรสของสมาชิกมีชื่อเป็นเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านหรือสมาชิกมีหลักฐานอื่นที่แสดงว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือมีฐานะเป็นผู้เช่าซื้ออยู่ในบ้านหลังนั้นกรณีนี้สหกรณ์จะให้ความช่วยเหลือทั้งในส่วนของที่พักอาศัยและทรัพย์สินอื่นเสียหายรวมเป็นเงินไม่เกิน 5,000 บาทกรณีที่2เป็นกรณีที่สมาชิกมีชื่อเป็นผู้อาศัยตามทะเบียนบ้านรวมถึงสมาชิกที่อยู่บ้านเช่าห้องเช่าหรือแม้กระทั่งบ้านพักของทางราชการก็มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการช่วยเหลือได้ด้วยเหมือนกันเพียงแค่มีหลักฐานอื่นที่แสดงว่าเป็นผู้อาศัยอยู่ภายในบ้านนั้นจริง กรณีนี้จะให้ความช่วยเหลือในส่วนของทรัพย์สินอื่นเสียหายรวมเป็นเงินไม่เกิน 2,500 บาทค่ะ
โอ้ถือว่าครอบคลุมเลยนะคะ แล้วขั้นตอนการขอรับสวัสดิการต้องทำอย่างไรบ้างคะ
มี4ขั้นตอนหลักๆดังนี้ค่ะขั้นตอนที่1เป็นขั้นตอนที่สมาชิกต้องจัดเตรียมเอกสารอย่างแรกเลยนะคะคือต้องมีเอกสารแบบฟอร์มจำนวน2ใบโดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสหกรณ์หัวข้อที่19หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อดาวน์โหลดก็ได้นะคะจากนั้นให้สมาชิกกรอกแบบตรวจสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบภัยและให้ผู้รับรองลงนามในช่องของแบบนั้นตามบริเวณที่ปรากฏบนหน้าจอด้วยนะคะส่วนของแบบรายงานสรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเป็นส่วนของคณะกรรมการที่หน่วยงานตัวแทนสหกรณ์แต่งตั้งขึ้นมาสมาชิกไม่ต้องกรอกอะไรเลยค่ะในส่วนของเอกสารหลักฐานที่ต้องแนบประกอบด้วย 1. ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินของทางราชการแต่ถ้าพื้นที่ประสบภัยพิบัติไม่มีการจัดทำประกาศให้ใช้แบบฟอร์มหนังสือรับรองพื้นที่ประสบภัยตามที่สหกรณ์กำหนดแทนได้ 2. สำเนาทะเบียนบ้านแต่ถ้าอยู่บ้านเช่าห้องเช่าหรือบ้านพักของทางราชการหรือกรณีที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็ให้หน่วยงานทำหนังสือรับรองเพื่อรับรองว่าสมาชิกอยู่ภายในบ้านนั้นจริงหรือแนบหลักฐานอื่นได้เช่นสัญญาเช่า 3. สำเนาบัตรสมาชิก และ 4. ภาพถ่ายที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินอื่นที่ประสบภัยและเสียหาย มาต่อกันที่ขั้นตอนที่ 2 ให้สมาชิกนำเอกสารหลักฐานไปยื่นขอรับความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานที่ตนเองสังกัด เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนของสมาชิกผู้ประสบภัยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนของหน่วยงานตัวแทนสหกรณ์แล้วนะคะ โดยถ้าเมื่อหน่วยงานได้รับแจ้งจากสมาชิกผู้ประสบภัยแล้ว หน่วยงานต้องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และสำรวจความเสียหาย เพื่อช่วยเหลือสมาชิกและงานสหกรณ์จำนวน 5 คน ประกอบด้วย 1. ผู้แทนของสำนักงานตัวแทนสหกรณ์ 1 คน อาจเป็นเกษตรจังหวัด ผู้อำนวยการศูนย์ หรืออาจแต่งตั้งหัวหน้าฝ่ายทำหน้าที่เป็นผู้แทนของสำนักงานได้ 2. ผู้แทนสมาชิกจำนวน 2 คน แต่ถ้าหน่วยงานนั้นไม่มีผู้แทนสมาชิก ให้แต่งตั้งสมาชิกทำหน้าที่เป็นกรรมการแทนได้ และ 3. ผู้แทนของสมาชิกที่ได้รับความเสียหาย 2 คน โดยบุคคลตรงนี้ให้แต่งตั้งสมาชิกผู้ประสบภัยร่วมเป็นกรรมการ เพื่อเป็นผู้ยืนยันความเสียหาย หรืออาจแต่งตั้งสมาชิกร่วมเป็นกรรมการก็ได้ เมื่อคณะกรรมการดังกล่าว ตรวจสอบความเสียหายจากภัยพิบัติของสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ให้กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มที่สหกรณ์กำหนด และลงนามในแบบตรวจสอบ และแบบรายงานสรุปผลที่สมาชิกได้นำมายื่นไว้ ทั้งนี้ให้ทางหน่วยงานแนบสำเนาคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดังกล่าว เพื่อแจ้งให้สหกรณ์ทราบด้วย ส่วนเอกสารหลักฐานทุกฉบับรวมถึงภาพถ่ายความเสียหายของสมาชิก ต้องให้ตัวแทนสหกรณ์ เช่น เกษตรจังหวัด ผู้อำนวยการศูนย์ ลงนามรับรองสำเนาทุกฉบับ จากนั้นก็รวบรวมเอกสารหลักฐานทุกอย่าง และส่งมาที่สหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์ดำเนินการต่อไปค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนของสหกรณ์แล้วนะคะ เมื่อสหกรณ์ได้รับหนังสือแจ้งขอรับความช่วยเหลือ และถ้าเอกสารหลักฐานครบถ้วนถูกต้อง สหกรณ์ก็จะนำเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ของสมาชิกต่อไปค่ะ
ค่ะ นอกจากน้ำท่วมแล้วนะคะ ตอนนี้ยังมีสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 ซึ่งสหกรณ์เราได้มีสวัสดิการนะคะ ช่วยเหลือสมาชิกสมทบที่ติดเชื้อ Covid-19 รายละ 5,000 บาทนะคะ
จากนั้นนะคะยังได้รับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ซึ่งครอบคลุมถึงกรณีที่สมาชิกติดเชื้อ Covid-19 ไม่ว่าจะรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆนะคะสหกรณ์จะจ่ายให้คืนละ 300 บาท รวมแล้วไม่เกิน 5 คืน หรือไม่เกิน 1,500 บาทต่อปีค่ะ
เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการพิจารณาขอรับสวัสดิการ 1. แบบฟอร์มขอรับสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วยจากเชื้อ Covid-19 2. แบบฟอร์มขอรับเงินสวัสดิการผู้ป่วยใน 3. สำเนาใบรับรองแพทย์ หรือเอกสารหลักฐานค่าใช้จ่ายที่ระบุว่าได้ติดเชื้อ Covid-19 จริง และแพทย์นะคะได้ระบุว่าพักรักษาตัวตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ค่ะรวมๆแล้วนะคะสมาชิกและสมาชิกสมทบนะคะที่ติดเชื้อ Covid-19 นะคะจะได้รับรายละ 6,500 บาทถ้าตรงตามเงื่อนไขของสหกรณ์นะคะค่ะที่ผ่านมานะคะสหกรณ์เราได้ให้สวัสดิการสมาชิกและสมาชิกสมทบที่ติดเชื้อ Covid-19 รวมทั้งสิ้น 58 รายค่ะสมาชิกนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-558-0162 ค่ะ
ค่ะ พวกเรายังคงยืนยันที่จะดูแลสมาชิกอย่างที่สุดตามสวัสดิการต่างๆ ที่สหกรณ์ดำเนินการอยู่แล้ว เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกค่ะ